อ่าสวัสดีนะครับ บรรยากาศที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้นะครับ เป็นบรรยากาศของค่ายพี่เลี้ยงทางธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามของค่ายแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศก็ ตอนนี้เวลานะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ บรรยากาศรอบข้างยังปกคลุมไปด้วยไอหมอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความรู้สึกของน้องๆบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ อ่า อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ตอนนี้น้องกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับอืมน่ากินเลยทีเดียวนะครับ
ไข่เจียว
ไข่ทอดน้ำมันนะครับ อ่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนิดค่ะ
น้องนิดนะครับ อ่าเป็นไงครับเมื่อคืนครับบรรยากาศเมื่อคืน
หนาวดีค่ะ
หนาวดีเนาะ
ตอนแรกก็นั่งเล่นกับพวกพี่ๆอยู่ที่กองไฟแล้วค่อยเข้า ดึกๆค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่พอดึกๆไปมันก็เริ่มหนาว
น้องๆใคร กินอาหารบ้างก่อนไหมครับนี่ขนมนี่นกอะไรนกอะไร
อ่า
ให้นกอะไรดีกว่านกอะไร
สำหรับ น้องนิดก็บอกว่าบรรยากาศเมื่อคืนก็อบอุ่นก็บรรยากาศเมื่อคืนนะครับน้องนิดก็เลยบอกว่า
กลุ่มเดียวกันเอานกอะไร
ถึงบรรยากาศจะหนาวสักเพียงไรนะครับ แต่ความอบอุ่นของพี่ๆนะครับที่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นเปรียบเสมือนผ้าห่มผืนใหญ่นะครับ ที่โอบหุ้มน้องๆไว้นะครับ ไม่ให้หนาวมากนะครับ ก็หลังจาก ถามความรู้สึกของน้องนิดแล้วนะครับ ก็ ด้านต่อไปนะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ ด้านนี้กำลังทำกับข้าวกันนะครับ
กูเอามาแค่มือแรกจะไม่ได้ใช้จน
อ่าเดี๋ยวเชิญเชิญพี่จ๋านะครับพี่เชิญพี่จ๋าครับร่วมสัมภาษณ์ด้วยครับ
วันนี้ทำอะไรคะน้อง
เอาตรงนี้ละ
วันนี้ทอดไข่
ทอดไข่
ทอดไข่นะครับ
ใส่ใส่ใบอะไรอ่ะ อ๋อพี่ว่าใส่
สสังเกตสังเกตไข่นะครับนี่คือไข่ของเรานะครับ
เราแบกมาจากข้างล่างนะคะ เราแบกขึ้นมาทำที่นี่นะคะ
กลิ่นหอมพอสมควรนะครับ รสชาติไม่ต้องพูดถึงครับ บางคนไม่ได้แปรงฟันครับ
กินไปก็อร่อยทุกคน
อืมกินไปก็ไม่รู้รสชาติหรอกครับ
ไหนว่าแซ่บคือเก่า
อ่ะ ก็เป็นอาหารง่ายๆนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลานะครับ นี่ครับ อาหารจำเป็นของอยู่ในป่าครับไม่ว่าจะเป็นคลุกข้าวนะครับ
ถ้ายันมันล่มเรามาจับ
อาหารง่ายๆครับของเราไม่มีอะไรมาก ก็มี
หอมหมอเลย
ที่เตรียมมาก็ที่เห็นชัดก็มีข้าวสารนะครับ
จะบีบบีบทางมันบ่ฮ้อนบ่เนาะ
นี่ก็ข้าวสาร อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารญี่ปุ่นนะครับ
สองนาทีเกิดมันเกิดไฟมันใหม่ใหม่ตัวนั้นมันหาลงไปดีเลย
เออ
ยำยำ
ครับตอนนี้เราไปดูกองไฟด้านนู้นต่อครับ อ่าครับ อ่าหน้ากองไฟกองนี้ครับ ตอนนี้กำลัง ยกหม้ออะไรลงสักอย่างนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นหม้ออะไรนะครับ
หม้อที่ป่าไม้กับราชภัฏกินบ่อยที่สุด
อ๋อ เป็นหม้อครับหม้อหม้อหม้อต้มมาม่าครับต้มมาม่านะครับ อ่าเราขอถามน้องอั้นสักนิดนึงครับ
ฮะ
หม้อต้มมาม่าใส่อะไรครับ
ใส่หม้อครับ
ใส่หม้อนะครับ
ถูกต้องครับน้อง
ใส่อย่างอื่นอีกไหมครับ
ใส่มาม่าอีกด้วยครับ
ใส่มาม่าอีกครับ
แนนไปดูมีหอมไหม
สรุปน้องอั้นก็ว่าต้มมาม่าครับ ไม่มีอะไรมากก็แค่ต้มมาม่า แต่ที่มองเห็นก็มีไข่นะครับ
แนน
เศษไข่นิดๆอ่ะ
ไม่เนี่ย ออกไปข้างนอก
ถามพี่รักบ้างดีกว่าพี่รักมาแล้ว
เฮ้ย ครับ
พี่รักพี่รักพี่รัก
สวัสดีครับ
เอ่อพี่รักนะครับ ชื่อพี่รักนะครับ
ครับรักนะ
อ่า
เอาไม่นะ
เอ้าหม้อที่กำลังเห็นคือหม้ออะไรครับนี่
หม้อสนามครับหม้อสนาม
นี่คือหม้อสนามนะครับ หมายถึงกำลังทำอะไรกับหม้อสนามครับ
อ๋อ กำลังก่อไฟต้มครับน้ำครับ
อ๋อต้มน้ำ
ครับ
อ่าสังเกตนี่น้ำเปล่าหรือน้ำมันครับทำไม
น้ำมันผสมน้ำเปล่าครับเพราะว่าน้ำเปล่าเราหมดแล้วครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับเราเหลือแต่อย่างนี้นะครับ เราต้องอยู่ทำธรรมชาติเราก็ต้องกินอย่างนี้นะครับ ครับเราไม่ได้อยู่แถว แถวบ้านแถวเมืองนะครับ เราจะกินแบบดีอยู่ดี
อ่ะต่อมาครับเดี๋ยวเราจะไปถามอ่าพี่ที่เขาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเราครับ ตั้งแต่เมื่อคืนได้ข่าวว่ามีสัตว์เข้ามาขโมยของเราไปด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของพี่เขานะครับว่าพี่เขาได้เป็นคนนอนเฝ้าทางผ่านของสัตว์นะครับ เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรครับ
แป๊บ
ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวไปเอาเมมมาให้
อันนี้อะไรอะไร
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ อ่าสำหรับคนแรกที่เรามานะครับก็คือพี่ของเราครับที่ทำหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยของน้องๆนะครับ แต่มีปัญหาคือว่าอาหารการกินหายครับ ก็เลยอยากจะสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าพี่ได้นอนเฝ้าทางผ่านของสัตว์นะครับ อ่าคนแรกคือพี่แม็กซ์นะครับ สวัสดีครับพี่แม็กซ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า พี่แม็กซ์ช่วยตอบคำถามที่ว่า เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อเมื่อคืน เป็นอะไรที่แบบ เงียบสงบสนิทมากเลยครับเมื่อคืน
อืมเอาได้ข่าวว่าอาหารหาย มันพี่แม็กซ์ไม่รู้สึกอะไรเหรอครับ
อ๋อมันมันมันเงียบมากครับ ก็คือผมหลับไปแล้วมันมันมันเงียบสำหรับผมมากเลย
สรุปครับ
ไม่ไม่รู้อะไรเลยครับ
ผมขอสรุปสั้นๆ พี่แม็กซ์หลับครับไม่รู้เรื่องครับ งั้นเราไปถามท่านต่อไปดี
เออ